โอเคครับ วันนี้มาแปลกๆหน่อยนะ มุมกล้อง เพราะว่าขาตั้งกล้องอันเก่ามันพัง มา เริ่มเลยแล้วกัน น่าจะพอเห็นแหละ เปล่าวะ อ่า ประมาณนี้ สับกอง เอ้ย สับกองก่อนนะครับ มาเถอะ จั่วคนละห้าใบ อ่า ครั้งนี้ผมจะให้เกรดมากกว่าเริ่มก่อนนะ ดูใต้กล่อง สไปเกรดศูนย์ครับ รอยัลเกรดหนึ่ง ให้รอยัลเริ่มก่อน อ๋อ ครั้งนี้เป็น format พรีเมียม เอ้ย standard นะครับ ไม่ได้ใส่ G-Unit นั่นเอง อ่า สไปเนาะ เปลี่ยนสองใบ อะไรนี่มือเน่ามาก ขาตั้งกล้องเก่านี่แม่งใช้ยากมากอ๋อยันเปลี่ยนสองสามใบเลยครับ หนึ่งสอง สกูเกตแน่ๆเลย อูแต่ทิกเกอร์รอยัลสวยมาก โอเค ซาน่าบันกาดเฮ้ย อย่างนี้ดิ รอยัลจั่วครับ และเป็นวิงกันจั่วการ์ดหนึ่งใบแล้วผ่านเทิร์น ฝั่งสไปครับจั่ว ไลท์ครับ จั่วการ์ดหนึ่งใบ สกิลครับ การ์ดหนึ่งใบเข้าโซ่ จากมือ เปิดท็อปตามเกรดแวนการ์ด เฮียดอม บวกห้าพัน หมื่นตีแวน อ่า ปล่อยไปก่อน เช็ค อีดอทิกเกอร์พลังแวน จั่วหนึ่ง สวยจริงๆ เอาแวนตีเลยครับ เจอเข้า ปล่อยเลยครับ เช็ค ไม่เจอ ฝั่งรอยัลครับ จั่วหนึ่ง อ่า ไลท์เป็นบาร์เตอร์เบด คออาเลนครับ สกิลอาเลนก่อน บาร์หนึ่ง ดูบาร์ที่เห็นไหม โอเค ประมาณนี้ คอมือหนึ่งไว้ลงมา คอกระตินครับ จั่วการ์ดหนึ่งใบ ไม่ได้เล่นรอยัลนานงงๆอยู่นะ บวกสามพัน มือมาเล่นได้วะ อืม คอวัตเบดคอวิงกัน เอาให้เต็มที่คอปอนกัน สกิลปอนกันเนาะ ลงมาช่องที่มียูนิตโซชาร์จหนึ่ง ไม่เจอทิกเกอร์ บาร์เบดสองคีย์แล้วทีนี้ อ่ะ แวนเปิดก่อนเลยครับ สิบแปดโจมตีใส่แวนการ์ดสองคีย์ รับเลย ได้ทิกเกอร์เช็ค ไม่เจอ ฝั่งสไปซ์โดนไปสองแดม เฟิร์สเช็ค ดอทิกเกอร์ พลังแวนจั่วการ์ดหนึ่งใบ เซคันด์เช็ค ฮิลทิกเกอร์ สวย ฮิลได้ด้วย โอเค ประมาณนี้แล้วกัน เช็คดูว่ากล้องเห็นไหม ตอนนี้แวนยืนสองหมื่นแปดละ เช็คโม อันนี้จะเป็นยี่สิบเอ็ดตีไม่เข้า อันนี้ สิบแปด เก้า สิบ สองหมื่นสาม โอ้โห เงียบเลย เงียบเลย เอ้ย ตีข้างได้นี่หว่า อ่ะ ข้างไปเลย ปล่อยเลยครับ โอ้ย เสียดอกพีจีไปแล้วสองใบ ผ่านเทิร์น Stand and draw ไลท์เป็นเกียร์สอง สไปซ์บาวเซอร์ครับ สกิลมันมาลงครับ counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งใบ soul blast วันเดอร์บอยออก เปิด top ตามเกรด Vanguard เปิด top สองใบ แบ็คแพนเตอร์ เจอหนึ่งใบ เฮ้ย ไม่ใช่เจอดิ ลงหนึ่งใบ ขอแบ็คแพนเตอร์ แบ็คแพนเตอร์อย่างเยอะ อ่ะ ขอ ประมาณนี้พอ เดี๋ยวเรายันแดมเยอะแล้วมันแห่เราเร็ว แค่นี้ก็โคตรเร็ว อ่า Vanguard เปิดก่อนเลย สิบแปดครับ hit skill hit เปลี่ยนมือจากเทค ไอ้ด้านหลัง ชื่ออะไรวะ แกลลี่แกนนอน โอเค สิบแปด ยี่แปด ยี่ห้า ได้หนึ่งอยู่ดีอะ ยี่ห้า เสพเพิ่ม สองได้ครับ เช็ค ไม่เจอ บัตเตอร์บีท อ่ะ ตีข้างไป ขอห้าพัน โอกาสไม่ได้ด้วย ปล่อยเลย หนึ่งแดมเท่ากันครับ เทิร์นบัตเบด เอ้ย เทิร์นรอยัลเข้าเทิร์นจั่ว ไลฟ์เป็นอันเฟรด ไลฟ์ฟอร์แล้วกัน หน้าไปกันไหนว่าจะลืมแล้ว น่าจะหลังกล่อง โอ้ยตีกดแดมบาสไม่มีเลย ทำยังไงล่ะทีนี้ อืม คอนเฟดอีกตัวแล้วกัน ตีข้างเลยครับ สองหมื่นหนึ่ง อาร์มโนกาด แวนชนแวน สองหมื่นหนึ่งเท่า ปล่อยเลยครับ เช็ค ไม่เจอ ไม่เจอ แดมเช็ค คิ โอ้โห โม้จริงๆ สบายบาเทอร์ จบเทิร์นครับ เข้าเทิร์นรอยัล เอ้ย เข้าเทิร์นสไปค์ จั่วหนึ่ง อย่างนี้จริงๆเหรอวะ ไลฟ์ป่ะ จักรน็อตแม็กซิมัม เฮ้ย ไลฟ์ลืม ลืมกิฟ อ่ะ กิฟด้านนี้ เอ๊ะ ด้านนี้แล้วกัน เผื่อเรียกบัตเบด เอ้ย ด้านนี้สิ เออ ความจริงผมต้องคอด้านนี้ ลืมไป ไม่เป็นไร ไม่หยอดแล้ว แจ็คกน็อตไลฟ์มาเนาะ กิฟหนึ่งใบ แจ็คกน็อตบวกหมื่น จากสกิลมัน คอบาร์กี้ครับ บาร์กี้บวกหมื่น คอแบ็คแพนเตอร์ คอแกลลี่แกนนอน เอาละ เริ่มเกมบุกเต็มที่ แวนเปิดได้ก่อนเลย สามหมื่นหนึ่ง ฮิตสกิล ฮิตเปลี่ยนมือสองข้างเลย อย่างไงก็ต้องปล่อย ปล่อยเลยครับ เช็ค ดอทิกเกอร์ พลังให้ไฮสปีดบาร์กี้ จั่วการ์ดหนึ่งใบ เช็คครั้งที่สอง ฮิวทิกเกอร์ เฮ้ย สไปซ์เอาเรื่องว่ะ พลังให้แบ็คแพนเตอร์แล้วกัน แปะไว้อย่างนี้ โอเค รอยัลโดนหนึ่งแดมครับ ไม่เจอ รอยัลควรจะเช็คโมสี่ อ่า ฮิตเนาะ ลืม ยัสโซ จั่วสอง เอามือหนึ่งใบไว้ใต้กล่อง คิดหนักเลยเว้ย ดอไว้ใต้กล่องแล้วกัน คนที่ตี มือรอยัลมีกี่ใบครับ มีสี่ใบ <coughs> ตีข้างไปเลย <coughs> ติดคอ ตีข้างไปเลย ไม่รู้ว่าเยอะ บ่อยเลย <coughs> บาร์กี้ตีแหวน คิดสกิล เธอนี่ใช้บาร์แค่บาร์เดียวก็พอมั้ง โหแต่มันแรงมากเลยนะ อันนี้บวกหมื่นจาก heal trigger สองบวกหมื่นจากตัวมันสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นสี่หมื่นแปดโห โคตรหนัก การยังไงให้ไหววะเนี่ย มาปล่อยไปเลยแล้วกัน damage check heal trigger ครับฟื้นฟูหนึ่ง damage heal ได้ด้วย ส่งพลังให้ vanguard แล้วก็เมื่อฮิตยัด soul จั่วสอง หนึ่งใบไว้ใต้กล่อง โอเค ฮิวไว้ใต้กล่องแล้วกัน ผมไม่แน่ใจว่าตอนบอกเอาอะไรไว้ใต้กล่องนี่ต้องบอกไหม ฝั่งระยะเข้า turn จั่วครับ อย่างน้อยก็ไม่หลุดฐานแล้วนะ เทค vanguard ก่อน counter blast blast หนึ่งครับ search บาร์เบด รู้สึกเหมือนบาร์เบดหายไปสองใบแล้วเนี่ย เฮีย โซเซฟติดกันสี่ใบ my god ตอนนี้ต้องเก็บแบตไว้ทำงานด้วย บัตเตอร์เบดบวกหมื่น ขอกาลาติน โหมือสไปบาเทอร์ หนาโคตร เอาเลยแวนเปิด สองหมื่นหนึ่ง สามหมื่นหนึ่งครับ เพราะว่าบวกหมื่นจากถ้าเกิดมีบาสเบดอยู่ในสนามบวกหมื่น แรงอยู่นะเนี่ย ปล่อยเลยครับ เช็ค โซเซฟ second check โซเซฟ นี่สลับกองแล้วเนี่ย สไปบาเทอร์โดนหนึ่ง dam ไม่เจอครับ เป็นสไปเบลเซอร์ ชื่อโคตรคล้ายกัน มาตะกี้บาร์แล้วเนาะ ได้หิว อืม ดัน dam ดีไหมวะมือกี่ใบครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มือเก้าใบอาตีบากี้ สิบแปด ตีบีบากี้ ขอหมื่น ให้หมื่นเลย อืม ดันแดงไป เดี๋ยวโซเซฟปิดไม่ตาย อ่ะปล่อยครับ แรงโคตร เช็คไม่เจอ บาร์กี้อีกใบหนึ่ง จบ turn ร้อยยัน เข้า turn ของ อ่า สไปร์จั่วหนึ่ง จั่วอะไรโคตรเท่ ในพลไซฟรีด กิฟฟอร์ดให้แวนแล้วกัน ความจริงผมว่าให้ข้างดีกว่านะ ไม่รู้ดิ แล้วก็เรื่อง main เนาะ เทคบาร์กี้ยัสโซ search บาร์กี้อีกใบหนึ่งลงมา บาร์กี้บวกหมื่น สไปร์เป็นแรงมาก ค่านี้ตีสามหมื่นแล้วเพียวๆเลย เอาคอลงใครลงมาอีกดีวะ เช็คดอทนะ อ่ะ คอวันเดอร์บอย เทควันเดอร์บอยเมื่อลงครับ เก็บอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่เกรดหนึ่ง ฉะนั้นเก็บ trigger ได้ เก็บ heal ไว้ใต้กล่อง บวกห้าพัน เทคในพลไซฟีครับ counter blast หนึ่ง เอาใครก็ได้ยัสโซ search คนนั้นลงมา ผมเอาแบ็คแพนเตอร์ยัสโซ แล้วก็ search แบ็คแพนเตอร์ลงมา แบ็คแพนเตอร์และไซฟีดบวกหมื่น ปั๊มพลังเข้าไป ตีเลยแล้วกัน สามหมื่น อย่างนี้เลยเหรอ ข้างนี้สิ โห แล้วกาดไม่พอ เฮ้ย มันพอนี่หว่า แต่โดนเยอะอยู่อ่ะ อ่ะ ปล่อยเลย ชึบ ไม่เจอ แวนตีครับ hit skill อันนี้เท่าไหร่ ยี่สิบสาม สามหมื่นสาม พี จี ไปเลย น่ากลัวมาก ทิ้งโซเซฟครับ ได้เลย เช็ค ไม่เจอ ไม่เจอ หมดความโอเวอร์ไปแล้ว คิดรู้เพื่อนนะ ผมลืมบอก อ่า แบ็คแพนเตอร์ตีเลยแวนเลยครับ โหข้างนี้ก็แรง ถอดโซ่เลย ถอดบาร์กี้ไปแล้วกัน เผื่อเก็บ บวกหมื่นห้าตีเสร็จ มุดกลับเข้าโซ่ โห มือกะได้สองหมื่นห้าปล่อยไปก่อน เช็ค ไม่เจอ เป็นมารอน สี่แดมแล้ว จบ turn ครับ Stand and draw ไม่อยาก ride โซเซฟเลย อ่ะ ตีไปก่อนแล้วกัน ฝ่ามือ อ่ะ อันนี้ลืมยัดโซ turn ต่อไปต้องอัด dam แล้ว ตี van นะครับ สิบแปด หนึ่งหมื่นแปดพัน ขอหนึ่งหมื่น อืม ให้หมื่นเลย เอ๊ะ อ่ะ ไม่เป็นไร ตีไปแล้ว ความจริงต้องน่าจะต้องให้ van ออกก่อน van ตีครับ สามหมื่นสาม เข้าเลยครับ no guard twin drive check ไม่มี soul save อีกแล้ว เช็ค heal trigger heal ไม่ได้นะ ผมมีสี่ dam พอดี พลังให้ vanguard รุ่นที่โซเหรอเนี่ยเหี้ยโคตรหนา van ยืนสิบสาม สองหมื่นสาม boost โจมตี สิบ สองหมื่น ไม่ดิ ยี่สิบสาม สามหมื่นสาม ใช่ป่าวะ อันนี้แปด ยี่สิบเอ็ด เฮ้ งงนะ ต่อกันสิบแปด บวกห้าพันเป็นยี่สิบเอ็ด สามเอ็ด แรงจังวะ สามหมื่นหนึ่งครับ โจมตีใส่ vanguard van ยืนยี่สิบสาม ขอหมื่นเพื่อจะการ์ด ให้หมื่น จบ turn turn หน้านี่สไปต้องปิดให้ตายนะ ไม่งั้นเจอ soul save ชัวร์ Stand and draw ฮะ มือเรา พอใช้ได้ เริ่ม main phase ครับ หมดอย่างวะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม ไม่อยากเช็คเลยอยากไปดูในกองก่อน ถ้าเกิดทำจริงก็น่าจะทำไม่ได้ละ โอเค น่าจะยังเหลืออยู่ เก็บไข่วะ โอเค เริ่ม main ครับ Wonder Boy ยัสโซ search Wonder Boy อีกหนึ่งคนลงมา เหลือใบสุดท้ายละ Wonder Boy skill เมื่อลงเนาะ บวกห้าพัน แล้วก็เก็บบาร์กี้ จาก drop zone เข้าใต้กอง แล้วก็เทคบาร์กี้ เริ่มต้น main phase เหมือนกัน ยัสโซ เอาตัวเอง call ลงมา สับกอง ตัวมันบวกหมื่น เช็คบาร์กี้แล้ว <laughs> เช็คในกองแล้วกัน มีหนึ่งใบ จะฝ่า เอ้ย จะปั๊มพลังสักหน่อย โอเค คอแม็กซิมัมครับ แม็กซิมัมบวกหมื่น skill vanguard blast หนึ่ง แม็กซิมัมยัสโซ superior call แม็กซิมัม แม็กซิมัมกับ vanguard บวกอีกหมื่นหนึ่ง ผมขอทำพร้อมกันไปเลยแล้วกัน จะได้ไวๆหน่อย แล้วก็เทค van อีกทีหนึ่งครับ blast หนึ่ง เอาบาร์กี้ยัสโซ คอบาร์กี้อีกหนึ่งใบลงมา บาร์กี้กับแวนบวกหมื่น ใครบ้างวะ เป็นแม็กซิมัมยังเหลืออยู่ แล้วก็ใช้เทคแวนอีกทีหนึ่งครั้งสุดท้ายแล้ว แม็กซิมัมยัสโซ คอแม็กซิมัมลงมา แวนบวกอีกหนึ่งหมื่น คือตอนนี้แวนบวกสามหมื่นแล้ว เพราะว่า skill มัน stack กันได้ ไม่บอก once per turn ที่ต้องทำอย่างนี้คือ มันหมดแล้ว ของเล่นมันไม่มีตัวตีดีๆเลย อ่ะ ลงมา boost แล้วกัน โหโซหนาสัตว์ แล้วข้างในนี่เป็น normal หมดเลยนะ โห หนากว่าภาคกี่เยอะ คนนี้ค่อนข้างแรงนะยี่สิบสาม สามหมื่นสามไม่ดิยี่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบหก สามหก สี่หก ร้อยยันจะกาดไหวไหมวะ สี่หกนะนี้ อันนี้ยี่ยี่สิบ สามสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ สี่สิบแปด สี่หก สี่แปด ไงแรงกว่าวะ พลังมันบวกหมื่นแบบทุเรศมาก อันนี้บวกตัวมันเนาะมาลงบวกหมื่น จะเป็นสองหมื่น บวกฟอสสามหมื่น แล้วก็เทคแวนสแปมให้บวกหมื่น เป็นสี่หมื่น สี่หมื่นแปด รวมบูทด้วย เพราะว่าครั้งนี้ผมนับผิด อันนี้เมื่อลงบวกหมื่นอ่ะ เมื่อลงบวกหมื่น เทคแวนโยนให้เป็นสามหมื่น เอ้ย สามหมื่น อันนี้สาม เอ้ย ยี่ ยี่สาม สามสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สี่หก เฮ้ย อ๋อ อันนี้มันมีฟอร์สด้วยเหรอมั้ง ใช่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  อันนี้สี่หก อันนี้สี่สิบกว่า เชื่อต้องนับใหม่แน่เลย ไม่เป็นไร โจมตีไปเลย สี่หมื่นแปดชัวร์ ดูมือก่อน มือไหวไหม นับใหม่เพื่อความแน่ใจ เทคหมื่นลงมาบวกสองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น สี่หมื่นแปด ใช่ โห บวกทีละหมื่นเยอะมาก ปล่อยเลยครับ เผื่อได้ trigger ไม่เจอ แตกแล้ว รอยัลแตกแล้ว แวนตีโคตรแรงบวกไปสามหมื่น อันนี้เป็นสามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่นสาม ยี่ แล้วไม่มี พี จี ด้วย ห้าหมื่นสาม อันนี้เท่าไหร่อะ ยี่สิบสาม สามสาม สี่สาม ห้าสาม เป๊ะ อ่ะ ห้าหมื่นสาม อันนี้จะเท่าเนาะอันนี้ยี่สิบสามสามสามสี่สาม เฮ้ยสิบสามยี่สิบสามสามสามสี่สามห้าสาม เสพหนึ่งใบ อ่ะ เสพเสพสองได้ขอสองได้เท่านั้น โหมือหมดแล้วนะเนี่ยสองใบ มือละสองใบ ยังไงก็น่าจะแพ้นะ อ่ะไม่กาดดีกว่าไม่ไหวแล้วแรงเกินลุ้นฮิวเลย ปล่อยเลยครับเช็ค ไม่มี heal trigger มันฮิวว่ะฟื้นฟู เช็คโอ้ยอาการนี้เพิ่งขึ้นตอนท้ายเกมเลย โอเคครับ รอยันแพ้ไป เฮ้ยรอยันมันเอ้สไปร์แม่งอัปเดตมาเท่มาก เท่กว่าภาคจีเยอะอะไม่เคยชนะใครเลยผมเล่นนะ โอ้ภาควีนี่แรงโคตร โอเคครับ ไม่จบกันไป โซหนามากดูกอสไป เอาเออโห trigger ถ้ามันไม่ออกต้นเกมนะ ตอนนี้คงจะมีแต่ trigger แล้ว โอเคครับผมครับ